ข้อที่ห้าข้อนี้เป็นเรื่องการหมุนละ กำหนดให้นะ A B C มีจุดยอดมุมที่ A ก็คือหนึ่ง หนึ่ง B คือสอง สี่นะครับ B คือสอง สี่เห็นไหม C คือสี่ หนึ่งงง ให้หมุน A B C หมุนทวนเข็มนาฬิกานะทวนเข็มนาฬิกานะรอบจุด O ณจุดศูนย์ศูนย์นะครับก็คือจุดศูนย์กลางนะครับเป็นมุมเก้าสิบองศา ได้สามเหลี่ยมใหม่คือสามเหลี่ยม A B C เสร็จแล้วและก็ให้สะท้อนกับแกน x อีก นะและให้สะท้อนแกน x นะได้สามเหลี่ยม A B A dash dash B dash dash C dash dash นี่นะจงหาว่าพิกัดสามเหลี่ยม A dash dash B dash dash C dash dash ตรงกับข้ออะไรโอเคไหมข้ออะไร
เดอะกูรูเฟิร์ส ครูเฟิร์สเองครับ
อ่ะข้อนี้เนี่ยสามเหลี่ยม A B C นะครับเราก็วาดรูปเลยนะข้อนี้นะให้วาดรูปนะอ่ะครูเขียนเป็นเส้นแกนก่อนเราจะได้ไม่งง อ่ะก็หนึ่งนะ สอง สามแล้วก็สี่ไอ้ตรงนี้ก็หนึ่ง สองสามสี่ โอเคไหม A มันคือหนึ่งหนึ่งคือตรงนี้นะ A คือจุดนี้นะเป็น A คือหนึ่งหนึ่ง ส่วน B คือสอง สี่ตรงนี้คือ B นะคือสอง สี่ ส่วน C คือสี่ หนึ่ง C คือสี่ หนึ่งคือตรงนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นครูก็ได้รูปสามเหลี่ยมละรูปนี้ นะรูปนี้ โอเค พอครูได้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ปั๊บเนี่ยครูทำอะไรขึ้นนะครูก็หมุนใช่ไหมครับนะข้อนี้เขาบอกว่าอะไร หมุนรอบทวนเข็มนาฬิกาเก้าสิบองศา เวลาหมุนเก้าสิบองศาเนี่ยถ้าเรางงให้เรามองก็ได้ให้ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆกับตะขอแล้วก็หงายขึ้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครูก็อาจจะครูขอใส่ไอ้นี่ไปก่อน ตรงนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ติดลบนะตัวทีติดลบติดลบ ส่วนข้างล่างมาก็ลบหนึ่งลบสองลบสามแล้วก็ลบสี่ คราวนี้พอครูตรงนี้มาครูหงายมาปั๊บมันก็จะกลายเป็นรูปนี้นะครูใช้สีแดงแล้วกันตรงนี้กลายเป็น a dash dash ก็มาตรงนี้คือลบหนึ่งกับหนึ่งโอเคไหมลบหนึ่งกับหนึ่ง พอตรงนี้มาก็ทำนองเดียวกันมันอยู่ทางในนี้ใช่ไหมตรงนี้มันยืดมาแค่สองหน่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มาสองหน่วย เอ่อเออไม่ใช่ตรงนี้ล้มไปทั้งหมดเนี่ยสี่หน่วยตรงนี้ล้มมาตรงนี้ถึงสี่แล้วก็ตรงนี้จะขึ้นมาสองหน่วยเนี่ยหาตรงนี้มาสองหน่วยก็ขึ้นมาตรงนี้สองหน่วย ตรงนี้ก็เป็นไม่ใช่ a dash dash นะต้องเป็น a dash เฉยๆอันนี้ก็เป็น b dash นะ b dash ตรงนี้ก็ลบสี่ สอง นะคือตรงนี้ ส่วน C เนี่ยมันมาตรงนี้นะครับมันมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้หนึ่งมาล้มมาอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหม ตรงเนี้ยนะแล้วก็จะเอียงมาอยู่ตรงนี้นะง่ายๆอ่ะก็คือเอียงมาตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเอียงมาล้มตรงนี้จากจุดหมุนตรงนี้นะก็จะเอียงมาล้มตรงนี้ เสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยจะตั้งฉากขึ้นอีกสี่หน่วยนะ ก็มาตรงนี้เลยสี่หน่วย C dash นะก็คือ เอ่อสี่กับลบหนึ่งโอเคไหมสี่กับลบหนึ่งนะ เราก็วาดรูปนี้มานะสี่กับลบหนึ่ง มันก็จะกลายเป็นรูปนี้โอเคนะกูวาดรูปก่อน ที่มันอยู่ตรงนี้ครูใส่จุดผิด โอเคอ่ะ อ่ะสี่มันอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยสะท้อนนะกับแกน x นะตรงนี้แกน x ตรงนี้แกน y เนาะนะสะท้อนมาอ่ะครูเปลี่ยนเป็นสีเขียวสะท้อนสะท้อนมาก็อยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ห่างกับหนึ่งตรงนี้ห่างกับตรงนี้เนี่ยทั้งหมดกี่หน่วยลูกนะ อ๋อครูครูเขียนสลับที่กันนะตรงนี้ต้องไม่ใช่ไอ้นี่นะ แป๊บหนึ่ง อ่ะครูเขียนพิกัดตรงนี้ผิดนะ ต้องเป็นเท่าไหร่ลูกนะ ตรงนี้ต้องกลายเป็นนะ ตรงนี้นะ จะต้องกลายเป็นเท่าไหร่นะ เอ่อลบหนึ่งนะลบหนึ่งสี่เห็นไหมสลับกันเป็นลบหนึ่งสี่ฝึกวาดรูปนิดนึง เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันห่างกับตรงนี้สี่หน่วยเพราะนั้นลงมาข้างล่างตรงนี้นะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ก็คือลบหนึ่งลบหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เป็น a dash dash ส่วนตรงนี้สี่ก็กลายเป็นลบสี่ใช่ไหมลบหนึ่งลบสี่ ก็กลายเป็น b dash dash ส่วน c ตรงนี้ห่างกับตรงนี้คือสองเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นลบสอง ก็ลบสี่ลบสองก็กลายเป็น b dash dash นะเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้น ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้ ข้อนี้ตอบข้ออะไร ก็ a คือลบหนึ่งลบหนึ่งนะ a dash dash คือลบหนึ่งลบหนึ่งนะ แล้วก็ b dash dash ซึ่งมันจะตรงกับข้อไหนอ่ะดูดิ a คือลบหนึ่งลบหนึ่งคือตรงนี้ b dash dash คือลบหนึ่งลบสี่ เออตรงนี้ b ตรงนี้ c นี่ b นะ b dash dash แล้วตรงนี้เป็น c dash dash ให้ b นะ เพราะเราขยับมาจากตรงนี้สะท้อนมานี้เป็น c dash dash อยู่ตรงนี้ b dash dash คือลบสี่ลบสองแล้วก็ลบหนึ่งลบสี่ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ โอเคไหมข้อห้าตอบข้อกอไก่ ค่อยๆเขียนนะค่อยๆเขียนนะแล้วเราก็จะเข้าใจเองโอเคไหมค่อยๆไล่นะค่อยๆไล่ข้อที่หก ข้อที่หกเนี่ยกำหนดให้สมการ สอง เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับห้า x เท่ากับสองและ y เท่ากับสี่ตัดกันที่จุด A B C นะจงหาเป็นว่า A B C มีค่ากี่ตารางหน่วยนะพอจะคิดกันได้ไหมเนี่ยข้อนี้นะพอจะคิดกันได้ไหมนะอ่ะข้อนี้ทำยังไงนะครับข้อนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครูก็จะวาดรูปนะวาดรูปนะวาดรูปเป็นแกนแกน x y นะวาดรูปเป็นแกน x y นะแกน x y โอเคเสร็จแล้วนะสมการบอกว่า x เท่ากับสองหมายความว่าไงนะก็คือที่ตำแหน่งตรงเนี้ยหนึ่งและตรงเนี้ยสอง x เท่ากับสองมันจะเป็นเส้นตรงเส้นนี้อ่ะเส้นตรงเส้นนี้กูเปลี่ยนสีก่อนนะอ่ะเป็นเส้นตรงเส้นนี้นะเส้นตรง x เท่ากับสองอ่ะครูเขียนเป็นเส้นตรงธรรมดาโอเคเสร็จแล้ว y เท่ากับสี่ก็คือที่ตำแหน่งที่สี่เนี่ยที่ตำแหน่งที่สี่เนี่ยอ่ะตรงนี้เป็นสี่นะอันนี้ก็จะเป็นเส้นตรงอีกอันหนึ่งมันก็จะตัดกันที่จุดนี้แล้วเห็นไหมตัดที่จุดนี้แหละนะจุดนี้แหละอันนี้เอียงๆหน่อยเนาะขยับเนี่ยโอเคอ่ะโอเคไหมมันก็จะตัดกันที่จุดนี้แหละตรงไหนโอเคอ่ะพอแล้วไงต่อลูกนะข้อนี้ไงต่อนะคราวนี้เราก็ไปหาว่า สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับห้ากับ x เท่ากับสองเอางี้เราจับมาทีละคู่นะว่ามันตัดกันที่ไหนนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบ y นะครูขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่านะก็เป็นเท่าไหร่นะลูกนะ สาม เอ็กซ์ ลบ y เท่ากับห้ากับถ้า x เท่ากับสองเนี่ยตรงนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้สมการที่หนึ่งอ่ะตรงนี้เป็น y x เท่ากับสองเป็นสอง y เท่ากับสี่นะเป็นสามนะนำสองแทนในหนึ่งพอนำสองเนี่ยแทนในหนึ่งเราก็จะได้เป็นสามคูณสองลบ y เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นสามคูณสองเป็นหกลบ y เท่ากับห้าใช่ไหม y ก็เลยเท่ากับหกลบห้า y เท่ากับหนึ่งนะพิกัดแรกที่เราตัดก็คือ x คือสอง x คือสอง y เท่ากับหนึ่งพิกัดแรกคือสอง หนึ่งโอเคไหมพิกัดแรกคือสอง หนึ่งอ่ะพิกัดต่อมานำสามแทนในหนึ่งเลยก็กลายเป็นสามเท่าไหร่นะลูกนะสามคูณเท่าไหร่ x นะสามคูณ x ลบ y y คือสี่เท่ากับห้าเพราะนั้น สาม เอ็กซ์ เท่ากับห้าบวกสี่ x ก็เลยเท่ากับเก้าส่วนสาม x คือสามเพราะนั้นอีกพิกัดหนึ่งคือเท่าไหร่ลูกสามอะไรตัดกันที่สาม นะสามนะ เอ่อ y คือสี่นะ y คือสี่ใช่ไหมสาม สี่ อ่ะเพราะฉะนั้นพิกัดแรกคือสอง หนึ่งกับสาม สี่นะสอง หนึ่งนะ x คือสอง y คือหนึ่งนะ y คือหนึ่ง x คือสอง y คือหนึ่งใช่ไหม x คือสอง y คือหนึ่ง โอเค อีกอันหนึ่ง x คือสอง y หนึ่งคือจุดนี้ อีกจุดหนึ่งคือ x คือเท่าไหร่ x คือสาม y คือสี่ x คือสามนะ y คือสี่ก็คือตรงนี้มันตัดกันที่จุดนี้พิกัดตรงนี้โอเคไหมคราวนี้เราก็หารูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะรูปนี้ก็คือตรงนี้ห่างกันหนึ่งหน่วย ตรงนี้หนึ่งตรงนี้เลขสี่ใช่ไหมตรงนี้ห่างกันสาม นะตรงนี้ห่างกันสามถูกต้องไหมหนึ่งกับสี่ สามแนวสองกับหนึ่ง หนึ่งเพราะนั้นสามเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงฐานก็คือ นะฐานก็คือหนึ่ง สูงก็คือสามข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดห้า นะสามหารสองเนี่ยตัดได้ หนึ่งจุดห้า ตอบข้อขอไข่นะข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะไม่ยากไม่ยากนะพอกันได้ไหมพอทำมาได้ไหม นะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูข้อต่อมานะครับง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรมากมาย อ่ะมาดูข้อที่เจ็ดนะอ่ะเราไปดูข้อที่เจ็ดกัน นะครับ นะเราหา A กับ B นะข้อที่เจ็ดนะ โอเคอ่ะมาดู โอเคอ่ะมา ข้อที่เจ็ดเนี่ยตัวแรกเนี่ยให้ A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะ A นะข้อที่เจ็ดนะ A เท่ากับนะ สองลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งคูณกับสองลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่ง คูณกับสองลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่งแล้วก็คูณไปเรื่อยๆจนถึงสองลบหนึ่งส่วนสองกำลังแปดบวกหนึ่ง เห็นไหมกำลังแปดบวกหนึ่ง นะ คราวนี้ข้อนี้ทำยังไงนะเราก็วิธีการเราก็ทำรวมง่ายๆก่อนก็เป็นสองลบหนึ่งส่วนสามนะ คูณกับสองลบหนึ่งส่วนสองกำลังสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า นะแล้วก็คูณกับสองลบหนึ่งส่วนสองกำลัง สามนะตรงนี้เป็นสองกำลังสามเป็นแปดนะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะเป็นเก้า แล้วก็คูณกันไปเรื่อยๆจนถึงสองลบหนึ่งส่วนคราวนี้สองกำลังแปดเนี่ยมันจะได้สองร้อยห้าสิบหก สองคูณกันแปดครั้งเนี่ยจะได้สองร้อยห้าสิบหก เราไปคูณเนาะสองร้อยห้าสิบหกนะแล้วบวกอีกหนึ่งก็เป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ดอ่าเสร็จแล้วเราทำไงต่อ เราก็เป็นสองลบนะสองลบหนึ่งส่วนสามก็คูณด้วยสามส่วนสามเข้าไปก็เป็นหกนะ หกลบสามก็เหลือเท่าไหร่นะหกลบสามก็เหลือห้าส่วนสาม คูณกับอันนี้ก็คูณด้วยห้าส่วนห้าเข้าไปห้า สอง สิบลบหนึ่งก็เป็นเก้าส่วนห้าลบกับอันนี้คูณเก้าเข้าไปเก้าส่วนเก้าเนาะสิบแปดลบหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดส่วนเก้า นะคูณกันนะแล้วก็จะคูณกันไปเรื่อยๆนะจนถึงเท่าไหร่ลูกสองร้อยห้าสิบเจ็ดคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ห้าร้อยสิบสี่ ลบหนึ่งก็เป็นห้าร้อยสิบสามส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าเราสังเกตอะไรมันก็จะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมอย่างเงี้ยตัวตัวมันจะเฉียงไปทางเนี้ยตัวหน้าจะตัดเศษตัวหน้าจะตัดส่วนตัวหลังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายตัวนี้ถูกตัดทิ้งมันก็จะกลายเป็นห้าร้อยสิบสามส่วนด้วยสามนะตัดอีกทีหนึ่ง สามเท่าไหร่ลูกสามหนึ่งสามนะสามหนึ่งสาม ใช่ไหมลูกสามหนึ่งสาม เอ่อเป็นยี่สิบเอ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามหนึ่งสามนะก็ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเพราะนั้น A เท่ากับร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่ะพอเราได้ A ปุ๊บเราหา B B โจทย์บอกว่าเท่ากับนะ A คือร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ B เท่ากับสองกำลังสามกำลังสองลบกับสองกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสอง ไอ้ตรงนี้เราต้องเข้าใจความหมายนะลูกนะ สามยกกำลังสองเนี่ยสองยกกำลังสามกำลังสองไอ้นี่คือยกกำลังสามยกกำลังสองเป็นเก้าก็คือสองกำลังเก้าลบด้วยแต่ไอเนี่ยคือเอาเลขมาคูณกันเพราะมันมีวงเล็บข้างสองคูณสามเป็นหกความหมายคนละความหมายกันก็เป็นสองกำลังหก คราวนี้เพื่อให้เราง่ายขึ้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูกนะ ตรงนี้เราก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะเราก็ทำเป็นสองกำลังเก้าเนี่ยสองกำลังสามคูณสองกำลังหกลบกับสองกำลังหกไม่มีหน้าสองกำลังหกคือหนึ่ง ก็จะกลายเป็นสองกำลังสามลบหนึ่งแล้วเราก็ดึงสองกำลังหกออกมา สองกำลังสามเนี่ยเป็นแปดนะแปดลบหนึ่งเป็นเจ็ดคูณด้วยสองกำลังหกเนี่ยมันจะเป็น นะลองไปดูนะลูกสองกำลังหกนะถ้าท่องได้ก็ดีสองกำลังหกจะเป็นหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดต้นสอง เจ็ด หก สี่สิบสองเป็นสี่สิบสี่เป็นสี่ร้อยสี่สิบแปด สี่ร้อยสี่สิบแปดเนาะ แต่โจทย์นะโอเคแต่โจทย์เขาต้องการหาอะไรลูกหา b ลบ สอง a ไม่ใช่กูลบไปก่อนนะโจทย์นะเขาต้องการหา b ลบ สอง a คราวนี้ b ก็คือสี่ร้อยสี่สิบแปดลบสอง a คือเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เป็นสี่ สี่ แปดนะสี่สิบแปดลบสอง สาม สี่เท่ากับนะหนึ่ง ศูนย์ หก นะหนึ่งร้อยหกข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยหกเข้าใจวิธีคิดไหมอ่ะเราก็กลับไปดูว่ามันมันคือข้อไหนนะหนึ่งร้อยหกตอบข้อนะข้อนี้ตอบข้อขอไข่โอเคไหม พอได้ไหมครับนะข้อนี้นะพอได้ไหม
เดอะกูรูเฟิร์ส ครูเฟิร์สเองครับ